สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่นาที ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นแปดร้อยสิบหก บาท สามสิบสอง สตางค์ ขายออก ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สำหรับราคาทองคำแท่งสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองรูปพรรณสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปด บาท สิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทองคำแท่งหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ทองรูปพรรณหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่ บาท แปด สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ขายออก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสามร้อยห้าสิบสอง บาท สี่ สตางค์ ขายออก หกพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ